เล่าเรื่องโหดเลวดีโดยใช้เวลาไม่เกิน 3 นาที ไปกันเลย ABetterTomorrow ออกฉายปี 1986 อาห่าวรับบทโดยตี้หลุง เขาคือพี่ใหญ่เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการค้าแบงค์ปลอมที่ทุกคนนับถือเขามีคู่หูนั่นคือเสี่ยวหมารับบทโดยโจเหวินฟะ แต่ปัญหามันอยู่ที่อาเฉียรับบทโดยเลสลี่จางที่ใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ อาห่าวจึงคิดจะล้างมือจากวงการเพื่อน้องชาย แต่เขาต้องไปไต้หวันเพื่อรับงานสุดท้าย และที่นั่นเอง เขาโดนลูกน้องตัวเองหักหลัง อาห่าวถูกจับติดคุก เมื่อข่าวมาถึงฮ่องกงเสี่ยวหมาทนไม่ได้เมื่อเพื่อนรักโดนแบบนี้ เขาจึงบุกเดี่ยวไปล้างแค้น ฉากนี้เรียกว่ายิงกันสนั่น ผลลัพธ์แม้ว่าเขาจะรอด แต่ต้องแลกมาด้วยขาข้างหนึ่งที่ต้องกลายเป็นคนพิการ 3 ปีผ่านไป อาห่าวพ้นโทษออกมา เขาอยากกลับตัวเป็นคนดีเขาขับแท็กซี่หาเลี้ยงชีพอย่างสุจริตใจ ด้านอาเฉียน้องชาย ตอนนี้เป็นตำรวจเต็มตัว แต่เขาเกลียดพี่ชายเข้าไส้ เพราะโทษว่าอาห่าวคือต้นเหตุที่ทำให้พ่อของพวกเขาต้องตาย ส่วนเสี่ยวหมาจากมือปืนตอนนี้กลายเป็นไอ้ขาเป๋ที่ต้องโดนอาชางรับบทโดยหลี่จือสงผู้ที่เคยเป็นลูกน้องเหยียบย่ำศักดิ์ศรีทุกวัน และแล้วฉากที่โลกต้องจำก็มาถึง เมื่ออาห่าวต้องมาเจอเสี่ยวหมาอีกครั้งในลานจอดรถชั้นใต้ดิน สภาพของเสี่ยวหมาคือดูไม่ได้แต่พอเขาเห็นหน้าอาห่าวน้ำตาของลูกผู้ชายมันก็ไหลออกมา เขาพูดประโยคอมตะว่ากูทนอยู่ที่นี่กูรอมึงมา3 ปี รอวันที่จะได้ทวงคืนสิ่งที่เราเสียไปกลับมา อาเหาตอบเพียงสั้นๆว่ากูเลิกแล้ว และเมื่ออาชางรู้ว่าอาเหาพ้นโทษออกมาจึงชักชวนให้กลับมาทำธุรกิจค้าแบงค์ปลอมเหมือนเดิม แต่อาเหาไม่ยอมกลับไป เมื่อพวกมันบีบอาเหาจนสุดทาง รังแกน้องชายของเขาและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเสี่ยวหมาเพื่อนของเขา อาเหากับเสี่ยวหมาเลยตัดสินใจที่จะเล่นงานอาชาง ฉากสุดท้ายมันคือฉากไคลแม็กซ์ที่ท่าเรือที่กลายเป็นตำนาน เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่เดิมพันด้วยทุกสิ่ง ฉากการระดมยิงด้วยปืนคู่ ฉาก slow motion เสื้อโค้ทยาวปลิวไสว นี่คือต้นตำรับของหนังแนวเริงระบำสาดกระสุนที่แท้จริง เสี่ยวหมาที่ขาเป๋กลับมาจับปืนสองมืออีกครั้ง และครั้งนี้มันถูกเรียกว่าเป็นการเต้นระบำแห่งความตาย มันคือการต่อสู้เพื่อพิสูจน์คำว่าเพื่อนพี่และน้อง หนังไม่ได้จบแบบ happy ending สวยหรู มันคือการไถ่บาปและการให้อภัย มันเป็นการปิดฉากที่ขมขื่นแต่โคตรเท่ เป็นการบอกว่า พรุ่งนี้ที่ดีกว่าอาจจะไม่ได้มาง่ายๆ แต่ก็คุ้มค่าที่จะสู้เพื่อให้ได้มันมา